สวัสดีค่ะทุกๆคนเลี้ยงน้องหมาอีกแล้วนะคะเลี้ยงน้องหมาเช่นเดิมนะคะก็เป็นงานที่ต้องทำทุกวันนะคะตอนนี้น้องหมาขาวก็ มาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะส่วนน้องหมาเล็กน้ำก็อยู่ตรงนู้นนะคะซึ่งก็เป็นที่เก่าของเขานะคะเขาก็จะไปปลดปล่อยทุกข์อยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งก็มีหลายที่ที่เขาจะปลดปล่อยทุกข์นะคะน้องหมาเม็กนัม อยู่ไหนเอ่ยนู่นค่ะ เห็นกันไหมคะไหนคะ เดี๋ยวนะ ซูมให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ น้องหมาอยู่ไหนเอ่ย ออกมาแล้วค่ะ เขากำลังกินน้ำเล่นน้ำอยู่นะคะ มาค่ะไปเดินออกกำลังกายกันมาเร็ว เมก ก็ไว้ตรงนี้ที่เดิมอีกแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บกวาดใส่ต้นไม้ของเรานะคะ ใส่ต้นไม้ใหญ่นะคะห้ามใส่ต้นไม้เล็กๆนะคะไม่เช่นนั้นต้นไม้เล็กของเราจะ ไม่รอดนะคะ ไปค่ะ ก็เดินไปด้วยปลดปล่อยทุกข์ไปด้วยนะคะก็เป็นอิสระวิถีชีวิตของสุนัข บางพันธุ์ก็จะเป็นแบบนี้บางพันธุ์ก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ต่างสายพันธุ์ต่างก็แตกต่างกันไปนะคะ เอาให้เสร็จ น้องขาวก็ไม่รู้ไปเล่นอยู่ตรงไหนแล้วค่ะ มะม่วงก็กำลังออกดอกออกช่อนะคะ มะม่วงต้นนี้ได้ทานตลอดเลยนะคะ ซึ่งเราจะเก็บลูกผลดิบๆเล็กๆผลอ่อนของเขานะไปทำน้ำพริกนะคะ ก็อร่อยเช่นกันค่ะ น้องหมาก็ปล่อยทุกข์เอาไว้หลายที่หลายจุดเลยนะคะ ก็เป็นน้องหมาที่สูงวัยแล้วนะคะ การขับถ่ายของเขาก็ จะ มีแปรปรวนบ้างนะคะ ก็คงจะแค่นี้นะคะสำหรับการเลี้ยงน้องหมาในแต่ละวันของเรานะคะ ขอให้เพื่อนๆรับชมวิดีโอด้วยความเพลิดเพลินและก็สุขใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุก ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ